ก็ดีสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนที่เข้ามารับชมคลิปของผมด้วยนะครับวันนี้นะครับก็อยู่กับผมในเกมเหียกแล้ววะ มันชื่อเกมอะไรกันกันแหละ One Gun อะไร On Gun ผมอ่านไม่ออกอ่ะอ่านเป็นแต่กันกันนี่แปลว่าปืนอ่ะ โอเคครับถ้าเราเข้ามาหน้าต่างเกมมันก็จะเป็นแบบนี้เขาเรียกว่าหน้าต่างใช่ไหม มันก็จะมีร้านค้ามี home บ้าน มีฟิตเนสทุยน่าจะเป็นอะไรนะเขาเรียกอะไรวะ ที่ออกกำลังกายซึ่งมันมีให้เราซึ่งมันมีจุดแดงๆแบบนี้เราต้องกดมัน กดไปปุ๊บก็เป็นแบบนี้เรามีตังค์อยู่ 10,000ว้าว กูรวยจัง เราจะอัพอะไรดีอันไหนแพงสุดอันนี้ดิ นี่ตังค์กูเหลือ 3,000 ว่าแต่ไอเกมนี้มันเล่นยังไงวะ ใช่ทุกคนมาเล่นยังไงไอเกมนี้ผมยังไม่เคยเล่นเลยเนี่ยเข้ามามึงแม่งไม่สอนที่อะไรกูสักอย่าง มาเล่นยังไงผมยังไม่รู้เลยมันยังไม่สอนอะไรผมเลย ผมรู้แค่มันมีกระโดดแหละ เปิดเสียงนิดหน่อยนะ มันก็จะเป็นเสียงนกเสียงไม้แบบเนี้ย แต่กูควรรี แล้วก็เข้าไปเลย แล้วก็เอามือกดที่แผนที่เลยมันเป็นแบบเนี้ยอะไรวะ มึงต้องใช้เงินเข้าหรือว่าไง มันเล่นยังไงทุกคนบอกผมดี มันบอกให้เราอ๋อเดี๋ยวนะทุกคน ทุกคนลองเดินมาตรงป้ายนะ ทุกคนลองกดก็จะเดินไปเรื่อยๆเตะบอลไปด้วย มันให้เรากดตรงเนี้ย มันให้เรากดตรงนี้หรอ อะไรวะ นี่ด้วย อะไร กูไม่เข้าใจ เหมือนว่านะครับเราเฮ้ยอะไร เก็บ ตรงนี้เลยอะไรวะโอ้กูไปเติม อะไรอันไหนผมจะเข้า1 บาทก่อนแล้วกัน นี่ ผมไม่รู้นะครับว่าเกมนี้มาเล่นยังไงเนี่ย กูยังไม่เคยเล่นเลย ยิงแบบนี้เหรอ กระสุนมึงมีไม่จำกัดด้วยไม่สิมึงมีจำกัด No Oh no ถ้าปืนมันยิงทะลุได้นี่มันจะโคตรเท่เลย แต่ประเด็นคือมันยิงทะลุไม่ได้ ว้าวพวกมึงเป็นใครเนี่ย เหมือนว่าเรามีปืนอันเดียวด้วย แล้วไอ้สลามมึงให้กูผมพักก่อน ตรงนี้เหมือนว่าจะเป็นปืนตรงนี้เหมือนว่าจะเป็นกระเป๋ากูเปิดกระเป๋าแบบ อะไรกูเข้าอะไรโฮม ว้าวทุกคน แค่ด่าแรกกูก็เกือบตายละ <laughs> โอ้เงินกูโคตรเยอะเลย อัพ damage ดีกว่า กูอัพเลือดซะเยอะ แต่กูเสือกไม่อัพ damage ด้วยกู โง่จัง โอ้โห อย่างเยอะ อะไรวะเนี่ย อะไรมันบอกให้กูทำอะไร กูบอกว่ากูไม่เติม แล้วด่านหนึ่งเราชนะเหรอ แล้วทำไมเป็นแบบนี้ทุกคน ไอเกมนี่มันเล่นยังไงวะทำไมกูงงจัง ไปด่านนี้แล้วกัน ด่านนี้ หัวกะโหลกเก้ากูไม่เข้าใจมันคืออะไร เราเข้าไปเลยดีกว่า มึงไปเกมยังไงนะนี้ อะไร อะไร ว้าว ว้าว เอ้ามึงมีซอฟกระบี้ด้วยเออสลามตัวเดียว สลามนัดเดียวตายครับ ไอ้เหี้ยกูเห็นสลามตัวนี้เลยคิดถึงนี่ไม่รู้ มันนึกถึงนี่ไม่ใช่คิดถึง มึงตายตึ้ง ถ้ากูเปลี่ยนปืนไม่ได้ด้วย โอ้ในกระเป๋ากูมีแต่ของโง่เดี๋ยวมึงอย่าฆ่ามึงอย่าเพิ่ง ไหวนะทุกคน ผมไม่รู้ว่าเกมนี่มันแบบมันคืออะไร มันไม่สอนอะไรผมเลยอะ กูเข้ามากูได้ก็เล่นโง่แบบเนี้ยกลับดิ อะไร อะไร อะไรเราก็ไปที่โฮอะไรนะสโฮปสฮอสสะสะอะไรก็ช่างมันเถอะกูอ่านไม่ออกอะ มันคือร้านค้าอู้ เงินกูไม่พอ ถ้าเป็นรูปหัวกะโหลกเหมือนว่าจะไม่ได้เงิน หรือเปล่า นี่ ถ้าอยากได้เงินต้องทำยังไง เดี๋ยวนะคน ไอ้ป้าเนี่ย ทำยังไงอ๋อมันเล่นยังไง ไม่เข้าใจ นี่ไม่เข้าใจนี่ มันอะไร โอ้ยกูกดอะไรเนี่ย อะไร ไม่เข้าใจ ถ้ายิงหัวซอมบี้ได้ไหม ไม่ได้มีเท่าเดิม ดูท่าจะเบากว่าเดิมด้วย โอ้ด่านนี้มีแต่ซอมบี้ no ทุกคนครับด่านนี้มันคืออะไร เดี๋ยวนะกูเก็บเงินก่อน โอ้ยเดี๋ยวกลับไปไม่มีตังค์ เกมนี้ก็เล่นไม่ค่อยยากนะ บอกตามตรงเกมไม่เล่นไม่ค่อยยากเดี๋ยวรู้สึกว่าน่าเบื่อยังไงไม่รู้ กูปิดพัดลมมันหนาว เกมไม่น่าเบื่อมาก แต่อ่านไปแล้วครับดีมาก แต่เกมมันก็สนุกอยู่นะ เล่นฆ่าเวลาได้ ฆ่าเวลาแบบเอามีดแทงชกชกชกตายเงี้ย อะไร กูไม่เข้าใจ พวกมึงนี่ เดี๋ยวนะ ทุกคนได้ยินเสียงผมไหมเนี่ย อัดอยู่ไหมเนี่ย อะไร เล่นยังไง ไม่เข้าใจ เฮ้ย ไอตัวสีแดงมันบอสเหรอ อะไรอะอะไรบอสบอสนี่แหละ กูอ่านไม่ออก เล่นเลยแล้วกันครับ ทุกคนครับ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าด่านเนี่ยมันเล่นยังไง ผมยังไม่เจอตัวอะไรเลยเนี่ย เจอแต่สลามที่ยิ้มให้ผม สงสัยมันน่าจะเป็นบอสในด่านเนี่ย น่าจะเป็นบอสเล็กนะ ว้าว สลามแตะผม มันไม่น่ามีอะไรหรอกครับ ข้างหน้า โอ้ย มาข้างหลังก็ไม่บอก ไม่มีใครบอกเลย อิตายตาย ว้าว ว้าว มึงตัวเหียกยังนี่ มึงตัวหยังโอ้โอ้กูเจ็บด้วย no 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 เจ็บ โอ้ นูชมึงตีแรงมากเลย เปิดหีบได้ไหมโอ้โห มันเปิดได้ อะไรนี่ หีบเปิดไม่ได้ โอ้โห เดี๋ยวผมจะเล่นบอล มันคือบอลนะบอลที่ตัวใหญ่ บอลที่ตัวเท่าอะไรนะ มึงสูงเมตรกว่าๆเลยไหมเนี่ย ตอนนี้เราก็มีปืน <gasps> damage อย่างเบาเลย ไม่ใช่เงินอย่างน้อย เราต้องไปหาเงิน เดี๋ยวมานะครับ ได้2,000เมื่อไหร่ เดี๋ยวกลับมาบอก ทุกคน ผมเจอหมีควาย มันคือหมีมีเขี้ยวผสมซอมบี้ ซึ่งมันน่าเกลียด น่ากลัวมากเลยครับ พูดจริงอ่ะ มันน่ากลัว <laughs> เราจะไปสู้กับมันใหม่นะครับ มันน่ากลัวมากๆทุกคน แบบ เนี่ย มันก็จะโฆษณามา นี่แหละครับ ที่ผมเกลียด มาทำไม เอาโฆษณาจอดำมาให้กูด้วย ว้าว เดี๋ยวมา นี่กูปิดให้ดูเลย นี่มันก็จะมีสลามข้างบนจำได้ เอานี่คนละด่านกับที่กูเล่นเมื่อกี้เหรอ ถ้าด่านที่ผมเล่นมันจะมีหน้าผาข้างบนนั้นด้วยนะ เอ้าหรือว่ากูเล่นผิดด่าน มันจะมีหมี teddy bear มาหาผม ผมจำความได้ อะไรวะเนี่ยและยาวดาวเสาร์ตกสกูโอ๊ยสลามเลยไอ้ด่านเมื่อกี้หรือว่ามันด่านเดียว หรือว่ามันด่านเดียวกัน เอ้า ตีเหรอไล่ด่านที่ผมเล่นเมื่อกี้ด่านอะไรอะเดี๋ยวนะทุกคน ไอ้ด่านที่ผมเล่นเมื่อกี้ด่านอะไร หรือว่าด่านนี้ หรือว่าเมื่อกี้ผมเล่นด่านนี้อ๋อไม่ใช่ด่านเนี้ย มันไม่ใช่ด่านนี้ด่านที่กูเล่นมันจะโอเคด่านนี่แหละ no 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 โอ้โอ้มึงตีแรงจังวะ โอ้ทุกคนมันตีโคตรแรง จำไว้อย่ายุ่งกับหมีกริซลี่ไม่งั้นมันฆ่ามึงไม่งั้นมันจะฆ่าคุณ แข็งแกร่ง นี่ อะไร กูอัพทีเดียวเงินกูหมดเลยเหรอ ช่องก็ เอาละ กูก็สู้กับไอ้ด่านกากาก่อนดีกว่า ผมต้องสู้กับไอ้ด่านกากาก่อน HP ผมมีต้อง185โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ ไม่ ไม่ ไม่นะไอ้สลามเวน มึงด้วย no no ไอ้นี่ก็ได้ไอ้หมี teddy bear เวนไม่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  เนี่ย อะไรอ่ะมันยากจัง มันยากหรือว่ากูกาก แป๊บหนึ่ง ท่านผู้ชมเดี๋ยวมา เอาละครับเมื่อกี้ผมเพิ่งฆ่าบอสไป ซึ่งผมได้เจอปีศาจโครงกระดูกด้วย ตอนนี้เงินเรามีเท่าไหร่1,000นั่นก็สิ่งที่ผมเกลียดเก็บ XP มา เก็บ เดี๋ยวมาครับ ไม่ได้เอ้ยเราซื้อปืนได้แล้ว กูซื้อได้แล้วเว้ยซื้ออะไรดิปืนดิปืนเก่ามันโปก ผมได้ปืนใหม่ละ มั้ง ตอนนี้เราก็น่าสามารถต่อสู้กับอะไรเนี่ยมีธงเขียวให้กูด้วย ว้าวนี่ไงปืนใหม่เดี๋ยวนะทำไม มึงแน่ใจนะว่านี่ปืนใหม่อ่ะ เพื่อนก็เห็นว่ามันเท่าเดิมเลยนะ หรือว่าคราวนี้มึงยิงซอมบี้ทีเดียวตาย มัน ปกติซอมบี้ยิง3 ครั้งใช่ไหม เออมันน่าจะดีขึ้นนะ ผมจะอะไรเนี่ยว้าวว้าวว้าว no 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 อะไรวะเนี่ย ตาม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  รีบรีบ อะไรของกูวันนี้ โอ้ย น่ากลัวจังโอเวฟ9มันช่างอะไรมันช่างน่ากลัวขนาดนี้ นี่เป็นเรื่องที่น่ากลัวที่สุดผมจะจำมันไว้ ไอเนี่ยผมไม่เข้าใจมันมีอะไรให้กูทำ เกมเนี่ยผมน่าจะ เกมเนี่ยผมเล่นไปครั้งแรกแล้วก็น่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่ผมเล่นด้วย เพราะผมยังงงอยู่เลยว่ามันเล่นยังไงไอ้ดาที่หมี teddy bear ผมก็ยังไม่ผ่านเลยเนี่ย มันจะมีหมีโผล่มาจากข้างบนกูจำได้ มันก็จะเป็น slime ก่อน slime รัวๆเดี๋ยวทำไมกูยิง เดี๋ยวมึงจะมาบ่อยแบบนี้ไม่ได้นะเฮ้ย เดี๋ยวนะกูจำได้ว่าคราวที่แล้วโอ้กูฆ่าหมีหนึ่งตัวแล้วก็จะเป็นตัวสุดมันตัวแรกเลยกูตัวสุดท้ายแอบ กูตายก่อนเล่นสไลเดอร์ก่อนตายครับ เกลียด ผมโอ๊ยอะไรมึงวะเนี่ยไอ้ฟุตบอลเวน มันคืออะไรอะผมไม่รู้อะ เอาว่า part นี้ก็ขอจบไปแบบโง่ๆงงๆแบบนี้นะครับ เพราะผมก็ไม่รู้คือกัน ว่ามันเล่นยังไงอะ พูดจริง ไอบีทีเอแบนแล้วก็ยิงแรงด้วย มันอาจจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในช่องผมก็ได้ครับไอเกมเนี้ย โอเคครับ บ๊ายบาย